สวัสดีค่ะ นางสาวณปภัส พิมพ์ณภัทร นักวิชาการประมงปฏิบัติการ กองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด จะมานำเสนองานวิจัยเรื่อง โครงสร้างประชาคมปลาในอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ วัตถุประสงค์ในการทำวิจัย 1. เพื่อศึกษาความหลากหลายและความชุกชุมของประชาคมปลาในอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ 2. เพื่อศึกษาโครงสร้างประชาคมปลาในอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ วิธีดำเนินการวิจัย เริ่มจากการวางแผนการศึกษา โดยกำหนดจุดสำรวจ 6 จุดสำรวจ ครอบคลุมพื้นที่ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ใช้เครื่องมือ 3 เครื่องมือ ได้แก่ อวนล้อมประกอบกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า และชุดเครื่องมือข่ายจำนวน 6 ช่องตา ทำการสำรวจใน 4 ช่วงฤดูกาล ได้แก่ ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูฝน และปลายฤดูฝน โดยการรวบรวมตัวอย่างปลาด้วยอวนล้อมประกอบกระแสไฟฟ้า ใช้อวนขนาดช่องตา 0.5 เซนติเมตร ยาว 100 เมตร ประกอบกระแสไฟฟ้าจุดละ 3 ซ้ำ ส่วนการรวบรวมตัวอย่างปลาด้วยกระแสไฟฟ้า ใช้กระแสไฟฟ้าขนาด 650 วัตต์ จุดละ 3 ซ้ำ ซ้ำละ 20 นาที และการรวบรวมตัวอย่างปลาด้วยชุดเครื่องมือข่าย ขนาด 6 ช่องตา ซึ่งประกอบด้วยขนาดช่องตา 20 30 40 55 70 และ 90 มิลลิเมตร ตามลำดับ หลังจากได้ตัวอย่างปลานำมาชั่งน้ำหนัก วัดความยาว จำแนกชนิด และบันทึกข้อมูล มาทำการวิเคราะห์ความหลากหลายและความชุกชุมของประชาคมปลา โครงสร้างประชาคมปลา และค่าดัชนีทางนิเวศวิทยา ผลการศึกษาพบความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลารวม 71 ชนิด 22 วงศ์ประกอบด้วยวงศ์ปลาตะเพียนเป็นส่วนใหญ่ พบ 30 ชนิด รองลงมาได้แก่วงศ์ปลากดและปลาเนื้ออ่อน พบวงศ์ละ 5 ชนิด เมื่อพิจารณาความหลากหลายตามจุดสำรวจ พบว่าจุดสำรวจที่ 4 บ้านมะนาวหวานมีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลามากที่สุด จำนวน 52 ชนิด และเมื่อพิจารณาตามเที่ยวสำรวจ พบว่าเดือนกุมภาพันธ์มีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลามากที่สุด พบจำนวน 53 ชนิด จากการศึกษาความชุกชุมของประชาคมปลา ได้ผลการศึกษา ดังนี้ ความชุกชุมเชิงพื้นที่ หรือ Standing Crop มีค่าเฉลี่ย เท่ากับ 18.48 บวกลบ 18.09 กิโลกรัมต่อไร่ ความชุกชุมสัมพัทธ์ของเครื่องมือกระแสไฟฟ้ามีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 19.17 บวกลบ 12.16 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ความชุกชุมสัมพัทธ์ของชุดเครื่องมือข่ายมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 475.84 กรัมต่อร้อยตารางเมตรต่อคืน โครงสร้างประชาคมปลาเมื่อพิจารณาโดยชนิดพันธุ์ พบว่าร้อยละโดยจำนวน 10 ชนิดแรกประกอบด้วย ปลาสร้อยขาว ปลาซ่า ปลาอมไข่ ปลาสร้อยนกเขา ปลาซิวควาย ปลาตะเพียนทอง ปลาช่อน ปลาไส้ตันตาขาว ปลากะมัง และปลาตะโก และร้อยละโดยน้ำหนัก 10 ชนิดแรกประกอบด้วย ปลาตะเพียนขาว ปลาสร้อยขาว ปลาสร้อยนกเขา ปลาซ่า ปลาช่อน ปลาชะโด ปลาตะเพียนทอง ปลากะมัง ปลากาดำ และปลาหลดจุด ส่วนค่าดัชนีทางนิเวศวิทยา ค่าดัชนีความมากชนิดมีค่าเท่ากับ 3.32 บวกลบ 0.55 ดัชนีความเท่าเทียมมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.67 บวกลบ 0.12 ดัชนีความหลากหลายมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 2.20 บวกลบ 0.38 จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ